สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับขอโปรโมทสักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเช่าบูชาตะกรุดหรือว่าเป็นหินมงคลต่างๆก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ boopaya ห้าเก้า นะครับก็ขอดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับก็จะเป็นตะกรุดประมาณนี้แล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยนะครับอันนี้มันเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะใครที่อยากได้หรืออยากเช่าบูชาก็ติดตาม ช่องนะครับหรือว่าติดต่อที่ช่องได้เลยนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของไพ่กันนะครับในช่วงของเดือนนี้กัน ไพ่เมนหลักนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็จะได้ Nine of Pentacles นะครับแต่ว่าโดยพลังงานภาพรวมของไพ่เนี่ยบ่งบอกเลยว่าชาวสิงห์และคณาสิงห์อาจจะมีในเรื่องของความอึดอัดใจนะแล้วก็มีในเรื่องของความคิดทัศนคติมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังดูไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่อาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจหรือว่าการที่จะต้องใช้ในเรื่องของพลังงานของตัวเองนั้นเพื่อที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า คุณไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกโดยภาพรวมว่าคุณสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาสามารถที่จะมีในเรื่องของการร่วมมือการที่เราจะได้รับในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆที่ดีได้เพียงแต่บางทีเราเองจะต้องใช้ในเรื่องของการเยียวยากับในเรื่องของภาวะจิตใจของตัวคุณเองสักนิดหนึ่งไพ่เมนหลักของตัวคุณได้ Nine of Pentacles นะครับ Nine of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกแสดงถึงในเรื่องของศักยภาพของตัวเราเองที่เราสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้นะครับเราพยายามรักตัวเองให้มากตอบโจทย์ของตัวเองให้มากที่สุดแต่ไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัวที่เอาแต่ตัวเองเป็นหลักนะครับแต่หมายถึงในลักษณะของการที่ว่าเราควรจะต้องอยู่ในท่ามกลางความสุขของตัวเองให้ได้บางอย่างเนี่ยความสุขรอบตัวของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ เหมือนกับเป็นผิดอะมันค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราอยู่เงียบๆเราอยู่ในที่ของตัวเองมีชีวิตของตัวเองที่แบบอยู่ในความสงบเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของความสุขที่เข้ามาตอบโจทย์กับตัวเราเองมากขึ้นเพราะว่าในช่วงเนี้ยนะครับไพ่บ่งบอกเลยว่าคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งหรือว่าในเรื่องของการที่มีในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ต่างๆที่คุณนั้นจะเกิดในเรื่องของความเสียหายมีไพ่เดวิลเกิดขึ้นหรือไพ่ที่ถูกขัดแข้งขัดขาใครที่ทำประโยชน์นะครับในเรื่องของธุรกิจต่างๆอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดในเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นบางคนเกิดในเรื่องของการฟ้องร้องหรือคดีความเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะว่าอิทธิพลของ อ่า Devil เนี่ยหมายถึงในลักษณะของการที่มีปัญหาในเรื่องของการมีปากมีเสียงการมีความเข้าใจผิดกันแล้ว ถูกหลอกถูกโกงได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มี Hanged Man มันสร้างในเรื่องของภาวะความกดดันให้กับตัวคุณ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่รุมเร้ากับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์แต่ฟังแบบนี้เราไม่ต้องอดครวญนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าคุณสามารถที่จะเยียวยาตรงนี้ได้ สามารถที่จะปรับในเรื่องของเอ่อสิ่งต่างๆให้กลับมาดีได้ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในดวงชะตาสักนิดหนึ่ง ดวงชะตามีดาวพุธกับดาวราหูสถิตในราศีภพกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำของตัวคุณเอง นั่นหมายความว่าพุธกับราหูเนี่ยจะมีในเรื่องของการทะเลาะปากเสียงกันการมีทะเลาะวิวาทกันในเรื่องการงานนะครับหรือการกระทำนั่นเอง พุธกับราหูจะสัมพันธ์ในช่วงต้นเดือน พอช่วงกลางเดือนจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงต้นเดือนต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงการเซ็นการค้ำการกู้นะครับ แล้วก็การทำงานร่วมกับบุคคลอื่น การร่วมหุ้นร่วมกับบุคคลอื่น จริงๆเนี่ยคุณสามารถร่วมหุ้นลงทุนได้นะ แต่อยากจะให้ลงทุนกันในลักษณะของแบบเขาเรียกว่า ถอยเขาเรียกว่าห่างจากต้นเดือนไปก่อน กลางเดือนไปแล้วค่อยร่วมหุ้นกันนะครับ ถ้าเกิดใครกำลังจะเซ็นสัญญา ขอให้เลื่อนการเซ็นสัญญาไปก่อนช่วงระยะต้นเดือน พอกลางเดือนไปแล้วค่อยเซ็นสัญญา ก็จะได้พันธมิตรที่ดี แต่เพียงแต่เราต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง อิทธิพลของดาวราหูอยู่ในเรือนเกณฑ์ ราหูเนี่ยนะครับเป็นนิจด้วยอยู่ในเรือนเกณฑ์เนี่ยกุมกับดาวพุธมันจะมีปัญหาก่อน ดังนั้นเนี่ยใครที่เซ็นสัญญาเซ็นกู้เซ็นค้ำต่างๆในช่วงต้นเดือนระมัดระวัง แต่ถ้ากลางเดือนไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วมหุ้นลงทุนได้ เพราะดาว การลงทุนและก็ดาวหุ้นส่วนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกัมมะคือการกระทำและเป็นนิจใช่ไหมครับ แต่มันฟื้นจากการเป็นนิจเพราะว่ามันได้กฎของราหูนั้น ฟื้นฟูขึ้นมา ดังนั้นชาวสิงห์และคณาสิงห์ทำให้ดาวหุ้นส่วนไม่ได้เป็นนิจเนาะแสดงว่าสามารถที่จะลงทุน หรือสามารถที่จะมีหุ้นส่วนได้เพียงแต่ต้องเป็นกลางเดือนไปแล้วนะครับเนาะก็โอเคประมาณนี้คุณก็จะมีในเรื่องของพันธมิตรที่ดี พันธมิตรที่เข้ามาสนับสนุนให้กับตัวคุณ ดาวพฤหัสบดีก็เล็งลัคนาด้วย ได้รับโอกาสสิ่งดีๆ ปัญหาต่างๆที่คุณเจอเนี่ยจะได้รับการแก้ไขเยียวยาไปได้นะครับ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่ามี Six of Swords เกิดขึ้น เราอาจจะเครียดเราอาจจะกังวลในช่วงแรก Hangman มาเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผลประโยชน์อาจจะไม่ลงตัว ก็ค่อยๆ ปล่อยวางเคลียร์ไปทีละ step เคลียร์ไปทีละเล็กทีละน้อย เดี๋ยวคุณก็จะสามารถที่จะเหมือนกับคลี่คลายสถานการณ์ได้ เพราะว่าไพ่ที่บอกว่า Six of Swords เนี่ยแปลว่าคุณสามารถที่จะเยียวยาตรงนี้ไปได้ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ หรือสามารถที่จะมีหุ้นส่วนคนใหม่ที่ดีกว่าคนเดิมเข้ามาก็ได้ หรือคนเดิมก็ได้แต่เพียงแต่ระมัดระวังช่วงแรกเท่านั้นเอง แล้วมันก็จะค่อยๆเยียวยาจิตใจของตัวเราเองได้จากไพ่ หกดาบ หกดาบหมายถึงการฟื้นฟูการเยียวยาหรือการแบบประคองไปก่อน แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วเราก็จะแก้ไขได้ และสามารถที่จะมีการเติบโต การพัฒนาในเรื่องของหุ้นส่วนการลงทุนที่ดีต่อกันและกัน ส่วนใครที่ทำงานในเรื่องขององค์กรนะครับ ที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินโดยตรง แต่เป็นการขัดแย้งกันในองค์กร ก็ต้องระมัดระวัง อาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนอิจฉากับตัวเราใส่ร้ายป้ายสีกับตัวเรานะครับ ช่วงต้นเดือนเนาะ อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะเดวิลคือการโกหก การถูกหักหลัง การถูกทำอะไรที่ไม่ชัดเจน แล้วก็กอบโกยผลประโยชน์กับเรา ใส่ร้ายป้ายสีเราประมาณนี้ จะมีคนอิจฉา ทำให้ตัวคุณต้องตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากนะครับ แล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่กำลังเจอ เพราะว่าเราต้องแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลาในช่วงต้นเดือนและเดือนที่แล้วอะนะครับ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยพัก น่าจะพักอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นภพเรือนกัมมะด้วย แล้วมันมันมีอิทธิพลตั้งแต่เดือนที่แล้วมาจนถึง ต้นเดือนนี้ ดังนั้นกลางเดือนจะค่อยๆผ่อนคลายดีขึ้นนะครับ ดังนั้นอดทนอีกนิดเดียวกลางเดือนจะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ใครที่กำลังเป็นกังวล ใครที่กำลังแบบอยากจะแสวงหาที่ใหม่ละ ไม่อยากอยู่ที่นี่ละ เพราะตรงนี้มันมีแต่ความอึดอัดใจ เพราะแฮงแมนคือความอึดอัดใจนะครับ อยากจะไปแสวงหาในถิ่นอื่น อยากจะไปทำอะไรใหม่ๆที่มันดีต่อตัวเราเองนะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันก็บ่งบอกนะว่าคุณรู้สึกไม่พอใจละนะครับ อยากจะไปแสวงหาในสิ่งที่ดีกว่า คือสองไม้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เรามีความมั่นคงในเรื่องการงานดีอยู่แล้ว แต่เราอยากจะแสวงหาในการงานอื่นที่เพิ่มในเรื่องของ ศักยภาพการเงินนะครับ แล้วก็ศักยภาพในเรื่องของการทำงานต่อยอดในการทำงานเพิ่มเติมมากขึ้น เพื่อให้เรานั้นมีในเรื่องของสิ่งที่ดีมากขึ้นประมาณนี้นะครับ ดังนั้นชาวสิงห์ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอน ดาวพฤหัสบดีคือดาวปุตตะคือดาวแห่งการลงทุนดาวแห่งการเริ่มต้นเนี่ยมาเล็งลัคนาแล้วให้ลาภให้ผลกับในดวงชะตาของชาวสิงห์แล้วนะครับ ดังนั้นบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งที่ดี หรือการเติบโตการพัฒนาการต่อยอดพัฒนาที่ดีได้แล้วเช่นกันนะครับ อุปสรรคปัญหาคุณจะคลี่คลายได้ เพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนอริ หมายความว่าอุปสรรคจะเข้ามา แต่มันเข้ามาแค่ทดสอบจิตใจของคุณเท่านั้น เหลวมันก็จะผ่านพ้นไปได้เอง ทุกอย่างก็จะคลี่คลายแล้วก็เคลียร์ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้จากไพ่ King of Wands King of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการเจริญเติบโตการบริหารการจัดการที่ดี คุณสามารถควบคุมในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จ และสามารถจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคที่ดี และคุณจะสามารถมีกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือให้กับตัวคุณได้ และสามารถที่จะมีการงานเติบโตมั่นคงที่ดีได้รับการยอมรับนะครับ เพราะว่า King ถือไม้เนี่ยแปลว่าในเรื่องของการงานจะเจริญเติบโตพัฒนาไปในสิ่งที่ดีเพิ่มเติมมากขึ้น สามารถ control ในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ อิทธิพลการเงินของตัวคุณก็คือ Nine of Pentacles เก้าเหรียญเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีโอกาสในเรื่องของการเงินเฟื่องฟูนะครับ มีโอกาสในเรื่องของการเงินเนี่ยดีมากพอสมควรเลยทีเดียว สังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้ลายล้อมไปด้วยเหรียญเต็มไปหมดเลย มันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับ แปลว่าการเงินเนี่ยดีมากอยู่ตัว ถึงแม้จะไม่สิบเหรียญแต่ก็เก้าเหรียญก็คือค่อนข้างจะ advance พอสมควรแหละเนาะ การเงินแสดงว่ามีโอกาสในทิศทางที่ดีมากขึ้น ต่อยอดผลผลิต ต่อยอดในเรื่องของการลงทุนที่ดีเนาะ เพราะดาวการลงทุนก็มาเล็งลัคนาให้ลาภให้ผลกับชาวสิงห์แล้ว แล้วก็มีอิทธิพลของดาวเกตสุริยะนะครับ โคจรมาอยู่ในเรือนการเงิน ก็อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง อาจจะต้องหมุนเงินหน่อย เพราะว่าบางทีอาจจะมีเกณฑ์เงินชนเดือนได้ในบางคน อิทธิพลของห้าเหรียญหมายถึงในลักษณะของการที่เราอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยทีเดียว บางคนอาจจะหมุนเงินได้ติดขัดสักนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็จะสามารถที่จะมีในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จได้ในช่วงประมาณกลางเดือน เพราะดาวการเงินเนี่ยกลุ่มดาวราหูไง มันหมายถึงในเรื่องของความขัดแย้ง การเงินผลประโยชน์ต่างๆ หรือรายได้ต่างๆ มีในเรื่องของการเจียดออกไปจ่ายออกไปเยอะนะครับ เพราะว่าเก้าเหรียญกับ Five of Pentacles คือเงินที่ต้องใช้จ่ายเปลืองพอสมควรนะครับ แล้วดาวพุธเนี่ยจะเป็นดาวการเงินจะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะ จะได้ลาภได้ผลเรื่องการเงินที่ดีมากขึ้น เฟื่องฟูมากขึ้น ดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปบริหารการเงินสักนิดหนึ่ง แล้วคุณจะเหลือการเงินได้ในเรื่องของเดือนกรกฎาคมนะครับ ทีนี้เรามาดู guideline ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับ ผมขอทำ guideline ให้ก่อนเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวจะทำแบบเต็มๆคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ หนึ่งเหรียญ Hermit นะครับ The Star The Moon แล้วก็ Nine of Wands ความรักความสัมพันธ์นะครับ guideline ให้ก่อนเนาะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์โดยภาพรวมนะ ภาพมันก็ยังบ่งบอกอยู่เหมือนกันว่าแม้กระทั่งในเรื่องของความไม่พอใจในช่วงของเดือนนี้มันมีอะไรก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะครับ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องควบคุมอารมณ์นิดนึงเนาะ เพราะอาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้ดั่งใจ เพราะไพ่ The Moon ก็เข้ามา The Moon มันหมายถึงความไม่ชัดเจน ความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เนื่องจากดาวราหูคือดาวคู่ของคุณโคจรอยู่ในเรือนกัมมะ เบียนกับลัคนา แล้วกุมกับดาวพุธเป็นคู่ศัตรูปาก ก็คือมีปัญหา มีทัศนคติ มีความขัดแย้งกันในเรื่องของคู่ครองคนรัก อาจจะเป็นความไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรนะ ถ้าเรารู้สึกหงุดหงิดใจเราไม่พอใจหรือเรามีความรักที่มันไม่ไม่สมหวัง อาจจะเป็นแค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้น เดี๋ยวจะค่อยๆฟื้นฟูและดีขึ้น ขอให้คุณใช้ในเรื่องของสติความคิดและการหยุดนิ่ง Hermit หมายถึงการหยุดนิ่ง การใช้สติในการ เขาเรียกว่ามอง แล้วก็ทบทวนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เรามีปัญหาอะไรกัน เราทะเลาะด้วยเรื่องอะไรกัน เรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ คือมันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นเรื่องหรอก แต่มันเป็นเรื่องที่บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ แต่เราก็อยากได้ความจริง แต่เขาก็ไม่ยอมไม่พูด เห็นไหมครับ มันก็เลยเป็นความขัดแย้งระหว่างกัน แต่ถ้าเราทบทวนและใจเย็นสักนิดหนึ่ง Hermit เนี่ยหมายถึงการแสวงหาความจริง และก็พยายามไตร่ตรองกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ทบทวนสิ่งต่างๆในอดีต แล้วคุณจะค้นพบกับแสงสว่างนำทางให้กับชีวิต เพราะตอนนี้ The Moon มันคือหมายถึงในเรื่องของความมืด ความไม่ชัดเจน มันก็จะค่อยๆชัดเจนมากขึ้นนะครับ มี Nine of Wands เกิดขึ้นด้วย หมายถึงในลักษณะของการที่เราจะได้การเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ที่ดี โดยเฉพาะคนธาตุไฟจะมี อิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวสิงห์ รวมทั้งตัวคุณเองด้วยเป็นราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู นะครับ ที่มีโอกาสในเรื่องของการติดต่อการสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกัน อะไรที่มันไม่ดีในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ย อะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยจะค่อยๆชัดเจนนะ จะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าไพ่ The Star มาบอกว่าสิ่งที่คุณกังวล สิ่งที่คุณวิตก สิ่งที่คุณไม่ไม่รู้เนี่ยจะค่อยๆปลดปล่อยนะครับ เพราะว่าไพ่ The Star มันคือความหวัง มันคือแสงสว่างที่เจิดจรัสแล้วในยามค่ำคืนเห็นไหมครับ เพราะ The Moon บางทีมันมืด พระจันทร์มันมืดอ่ะ มันหมายถึงเรามองไม่เห็น มันหมายถึงความไม่ชัดเจน แต่ The Star มันคือแสงสว่าง มันคือแบบความชายอ่ะเนาะ มันหมายถึงลักษณะของการเติมเต็มแล้ว แสดงว่าไพ่มันแก้กันแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆเข้ามา หรือสามารถที่จะมีในเรื่องของการคิดทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีแล้ว ทุกอย่างคุณก็จะสามารถแบบกระจ่างนะครับ ได้แล้วก็จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงกันมากขึ้น สามารถที่จะมีในเรื่องของความรักที่แบบ เป็นความรักที่ดีต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า Eight of Pentacles คือความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์นะ หรือว่าในลักษณะของความมั่นคงนั่นเอง ความรักของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้น และก็สามารถหาทางออกได้ มีการเจิดจรัสได้มากขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกัน ฟื้นฟูจิตใจได้มากขึ้นจากการที่เราวิตกกังวลต่างๆ จะค่อยๆมีสิ่งที่ดีคลี่คลายให้กับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับ นำไปปรับประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ก็สามารถที่จะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือจะเช่าบูชาตะกรุดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ติดตามได้ที่ช่อง boopaya ห้าเก้า นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ